ร่วมตามกันหรอ
สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับ วันนี้ โอ้โห
ตากูมันบ่ดี
มาเจอสถานีฉีกลูกน้ำน้องฟูจิซิ่งแอนปุ๊กซิ่งซ่า
เข้า
ทุเรียนมาถึงพอดีทุกคน เมืองเมือง
เร็วเร็วแรงแรงบอก
ระหว่างชุดหนึ่งพักเบรกนะ
เร็วเร็วแรงแรงเลยนะ
<laughs> พักเบรกมันฮ้อนอ่า
คัดแยกแยกใหญ่เลยเด้อ
บาวบิว เจ๊จุ่มลงเองเลยนะครับวันนี้ ราคาเริ่มต้นที่หกสิบเก้าบาทนะครับ โปรเริ่มต้นที่หกสิบเก้าใช่ไหมครับวันนี้
ถูกต้องค่ะหกสิบเก้าเหมือนเดิม
หกสิบเก้าเหมือนเดิมนะครับ เพิ่มเติมคือสุกไม่ทันขายอีกแล้ว
ค่ะเพราะเราไม่ทำน้ำยา
เก้า เก้า สอง สิบแปด สิบแปดกว่า สิบเก้าตัน สองวัน สิบเก้าตัน ยี่สิบตัน
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอง
อันนี้พูดถึงใส่ขวาบ่
บอครับเดี๋ยวผมขอว่าไปเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ไอายแล้วพักก่อน
เดี๋ยวมันมาทั้ง
ไอ้ละ ทางงง
จะวัวมากไป
เดี๋ยวเบิ่ง
โอ้เฮียต่ายแกคัดมาด้วย
ก็สุกแล้วมั้ง
สุดจัดครับวันนี้ <coughs> เจ๊จุ่มบอกลงเองเลยวันนี้ แต่จะมีทีมงานพี่ช่วยอยู่นะครับผม
เรียนไหนเต็มแล้วลากออกเลย
มาเลยครับ อืม ก็แวะมาอุดหนุนได้นะครับสำหรับ ลูกค้าที่จะ เอาไปทำกำไรต่อนะครับก็ สนใจก็มาสอบถามเจ๊จุ๋มกับเฮียต่ายได้นะครับ ที่สถานีฉีกลูกน้ำ น้องฟูจิซิ่งแอนด์ปุ๊กซิ่งซ่านะครับ มีใครจำ <coughs> ได้ไหมครับเนี่ยพ่อค้าคนนี้ แกขายอยู่สาขาลาดกระบังนะครับผมใกล้ๆกับโรงเรียนแสงไหรันนะครับ ตัดผมใหม่ซะหล่อเลยนะ
เป็นยังอันนี้ก็อย่าง ไม่มันก็อย่างนี้แหละเปลี่ยนก็ เปลี่ยนก็ประมาณนี้แหละ อย่างเดียวมัน มันก็เบอร์เบอร์ใหญ่เดียวกัน แต่เราใส่หลายเข่งหน่อย
อืม
เราไม่เคยเอาเนื้อ
<laughs>
หนังเหนียว
เจ๊
เอือกหัวแตก
<laughs> ปากออกเหมือนลูกบอลเลยใช่ไหม
อ้าวไม่ได้
ไม่ขาย
อ่าแผนกเติมเข่ง ลากเติมลากเติม
ไปใส่ไป
ใหม่วันนี้นะครับ
โมแม่แล้วผม
เออไม่ลงรถ
ไอ้ผมของผมอยู่ที่สองเครื่องผู้ที่ของผมอยู่ที่สั่งไว้สองลูก เขาบอกว่าขอแจมๆเลย
เขาแจมแจม
แจมหน่อย
เมื่อวานแตงโม แตงโมโทรมาให้ช่วยกำลังสองจิตสองใจ เฮียว่าไม่มีมือจะทำ
<laughs>
ทุเรียนก็จะไม่ได้ขาย
อืม
อืม ไม่คือหนูไม่ได้ขายไงแตงโม คือหนูจะเอามาแจกไง
นี่
แต่เฮียว่า ระหว่างแจกแตงโมอ่ะแจกทุเรียนดีกว่าเพราะว่า ทำโปรแจกทุเรียนด้วย
อ่า สำหรับใครที่เข้าไปกดไลค์กดแชร์ในแฟนเพจนะครับ สถานีฉีกลูกน้ำน้องฟูจิซิ่งแอดปุ๊กซิ่งซ่า
ถูกป่ะหนู
แล้วก็ ทุเรียนคุณภาพเฮียต่ายสมุทรปราการนะครับผม เจ๊กับเฮียก็จะแจก ทุเรียนนะครับผมเข้าไปกดไลค์กดแชร์
เนาะได้อยู่เนาะ
กดติดตามได้นะครับผมทุกช่องทางนะครับ
ไม่เหลือ
เพจของทางร้าน
ไม่มั่นใจไม่มั่นใจ
มาแล้วใส่สีข้างนอกมันแบบ
เอายังเอายัง
มาเลย แล้วสีแล้วสีเลี่ยงเลี่ยงลูกเก่งว่าดีเลย
เออไม่ได้เลย
นี่เจ้าอะไรอยู่
ไม่ได้เลย
เวลาถ่ายรูป ทำส้มแกะเวลาแต่ได้ยินข่าวว่ามันไม่ได้แกะอีกเลยนะ
<laughs> สา
ได้ยิน
สาขาบางบ่อก็
ข่าวไอ้เนี่ยแกะก่อน
วันนี้ก็สุกไม่ทันอีกแล้ว น่าจะไม่ได้ออกไปนะครับ
ป้าเบอร์ว่าห่างเลย นี่เดินด่วน
โอ้โห ไซส์นี้
อ้าว หายอีก เอา มาลูกสวย โยนมาได้เลยครับผมผมไม่กลัว
อะไรอย่างนี้พี่จะโยนไปซ้าย แต่ไปทางขวาใช่ไหมขอไปทางขวา
อ๋อ
ตรงนี้ ตรงนี้ แสงแดดส่องตาโดน
เสือขวดอ่ะ กลัวได้สีแดงอ่ะกลัวตรงนี้เลยอ่ะ
ผมก็เคยโดนเลย
เหมือนกันนี่ กูก้าวสุดแล้ว
บ่เหลือ
สุกท้ายรถ
บ่เหลือ ได้ครับ
เจ๊บอกดูสีผิวเปลือกก็รู้เลยว่างั้น
มึงแหวกเข้าไปดูได้ก็เจ็บ
แกะมาดูแล้ว
<laughs>
ต้องกรีดนะต้องกรีดนะ
เมื่อคืนไงหมด
เปิดกันมันก็
เมื่อคืนไหม
ไปดอดที่ให้ยาย
อ๋อ
ดูเลยมั้งเขากินข้าวอยู่หลังบ้านไอ้อาบนั่งยื้ออยู่
ไม่ได้หรอกมัน
มันจะหลุด
มันก็ กูจะไม่ให้ช่วงมัน อ่ะ ไม่ได้
ว่าไงโยนไว้ผมอยู่ไหนเนี่ย
หักแล้วหัวหักแล้ว
อันนี้ ขนาดสีเหลืองนั่นก็เหลือ แน่นอน
เนี่ย ไม่เป็นสติ๊กเกอร์หรือกระดาษ
พอแล้ว เติมน้ำมันอ่ะไม่เติมไปไหนอ่ะเติมเลยสะพานทางด่วนไป โยนมาเลย
เออ
โอ้แรงดีนะพี่ แรงดีนี่ผมก็รับได้อะ
เออ
ไปเล่นบอลเล่นอะไรแล้วออกมานี่ก็
โอ้รับไม่ได้นะ รับไม่ถูกเลยนะไปคู่เลย
โอ้โหเยอะจัดครับ ก็จะมีไซส์กลาง ไซส์เล็กนะครับก็
โอ้ โอ้แรง
เยอะจัด โอ้นี้
เออไม่ดีนะ
สถานีฉีกลูกหนาม น้องฟูจิซิ่งแอนซิ่งซ่านะครับก็แวะมาอุดหนุนกันได้เลยนะครับ ราคาเริ่มต้นที่หกสิบเก้าบาทนะครับทุกคน หกสิบเก้าบาทนะครับ
ไปแล้วสี่ตันเหลือสี่ตันห้า
<laughs> ครึ่งคันแล้ว ครึ่ง ปาด
ไปทั้งคน
นะครับคลิปนี้บ่าวนิพลฝากไว้เท่านี้ก่อนทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับอย่าลืมแวะมาอุดหนุนนะครับผมกับร้าน สถานีฉีกลูกน้ำน้องพุกซิ่ง น้องฟูจิซิ่งแอนซิ่งซ่านะครับผม คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ